เล่าข่าวเด่นเน้นข่าวดีกับรายการเวทีคนตรังกับเจ้านางยยศพรสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
มากันที่เรื่องราวที่คุยกันเป็นประเด็นไว้นะคะเกี่ยวกับเจ้าโรคฝีดาษวานรนะคะว่ากรมควบคุมโรคเนี่ยยังไม่พบรายงานฝีดาษวานรในไทยนะคะจัดชั้นค่ะแค่โรคติดต่อเฝ้าระวังนะคะย้ำว่าจัดให้เป็นชั้นแค่โรคติดต่อเฝ้าระวังค่ะ โดยนายแพทย์จักรรัตน์นะคะทิพยาวงศ์อานนท์ค่ะ ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยานะคะกรมควบคุมโรคกล่าวถึงโรคฝีดาษวานรหรือว่าฝีดาษลิงว่าคือหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการระบาดอยู่ในประเทศแถบแอฟริกาเดิมเนี่ยเป็นโรคในสัตว์นะคะก่อนจะกลายเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนแล้วก็คนสู่คนมีอยู่2สายพันธุ์นะคะที่อาการไม่รุนแรงอัตราป่วยตายอยู่ที่1% กับสายพันธุ์ที่รุนแรงกว่า10เท่าค่ะการติดจากคนสู่คนต้องสัมผัสใกล้ชิดมากๆนะคะเช่นสัมผัสแผลผู้ป่วยโดนสารคัดหลั่งของผู้ป่วยโดยตรงหรือจับเสื้อผ้าที่เปื้อนสารคัดหลั่งผู้ป่วยและเนื่องจากหลายประเทศแถบยุโรปค่ะผ่อนคลายมาตรการบางประเทศเนี่ยก็เริ่มไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะมีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมสังสรรค์ใกล้ชิดกันมากขึ้นเลยทำให้มีการระบาดในแถบยุโรปเนี่ยช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะจากการติดตามข้อมูลจนถึงปัจจุบันนะคะมีรายงานแล้วว่า มี257รายใน18ประเทศจากการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยยังพบเป็นการติดในวงเฉพาะกลุ่มคนทำงานอายุช่วง 20-59 ปีไม่ได้เป็นการติดในวงกว้างแล้วก็ยังพบเฉพาะสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าไม่รุนแรงอาการไม่รุนแรงอัตราป่วยตายเนี่ยอยู่ที่1% นะคะแสดงว่าตัวที่ระบาดในยุโรปเนี่ยยังเป็นตัวที่ไม่รุนแรงส่วนใหญ่เจอจากการเดินทางกลับจากประเทศที่มีการติดเชื้อค่ะสำหรับในไทยของเรานะคะยังไม่มีรายงานนะยังไม่มีรายงานผู้ป่วยหรือว่าผู้สงสัยโรคฝีดาษลิงแต่ยังมีความเสี่ยงในผู้ที่เดินทางมาจากประเทศที่พบการระบาดนะคะอย่างเช่นไนจีเรียสหราชอาณาจักรแคนาดาสเปนโปรตุเกสนะคะซึ่งกรมควบคุมโรคเนี่ยกำลังจะทำร่างแนวทางการเฝ้าระวังโรคฝีดาษลิงค่ะสำหรับผู้ที่วางแผนเดินทางไปยุโรปนะคะเน้นย้ำให้ระวังกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมากค่ะควรสวมหน้ากากอนามัยล้างมือเว้นระยะห่างนะคะผู้ป่วยคนใดมีอาการสงสัยก็คือมีไข้ร่วมกับอาการอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเช่นปวดหัวปวดหลังเจ็บคอต่อมน้ำเหลืองโต พร้อมกับมีประวัติเดินทางมาจากประเทศเสี่ยงหรือว่ามีการไปร่วมกิจกรรมที่มีรายงานพบผู้ติดเชื้อในงานนั้นหรือเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดสัตว์ป่าที่มาจากประเทศแถบแอฟริกาหรือมีอาการตุ่มนูนชัดเจนแล้วก็มีประวัติเชื่อมโยงการระบาดนะคะให้รีบพบแพทย์แล้วก็แจ้งสงสัยป่วยโรคฝีดาษลิงค่ะทีนี้นะคะกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาก็ยังไม่จัดให้โรคฝีดาษลิงเนี่ยเป็นโรคติดต่ออันตรายนะคะแต่ว่า ให้เป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังค่ะเพราะว่าแม้ว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยหายเองได้นะแต่สามารถพบผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่เดิมนะคะอย่างเช่นคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอาการรุนแรงที่สำคัญก็คือปอดอักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบติดเชื้อเข้ากระแสเลือดติดเชื้อแบคทีเรียตามมาแล้วก็การติดเชื้อซ้ำซ้อนนั่นเองนะคะก็ยังคงเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังนะคะที่ยังไม่มีการประกาศว่ามีรายงานพบโรคฝีดาษวานรหรือว่าฝีดาษลิงในประเทศไทยก็ ให้หายห่วงได้ในเบื้องต้นแต่ก็จำเป็นต้องมีการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะคะ